ค่ะ FC สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ไอ้พ่องพ่องๆพี่น้องมื่อนี้เฮานอนอยู่นี่
ครับผมตื่นแต่เช้าตาตูบตาปู
คือเอ่อว่าสิพาไปหา น้องแนนแหม
ไปหาน้องแนนสี่หกห้าแปด
งวดเมื่อกี้นี่แม่นบ่ค่ะ
แนนมันหักมันถึงหาแปดตัว
เอ้า เขาทั้งบนทั้งล่างบ่
ครับมันถึงหาแปด
เจ๊ตังบ่ได้ลงเด้ค่ะ FC
แนนติดตามได้ลง
แต่ว่าช่องที่ลงอะได้ลงบ่คำพ้องได้ลงบ่
บ่ได้ลงคือกัน
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นส่งเลขมาให้แม่นบ่ค่ะ
มันส่งเด็กมาให้ซื้อลงมาทันไง
อ๋อ แต่ว่าอันนี้คือคล้ายๆก็ว่าเราจะไปต่าง
ครับ
เพราะว่าน้องแนนนี่ส่งตัวเลขให้กับทีมงานของเรานะคะ
ครับผม
บางเทื่อมันก็บ่ทันเนาะ
แม่นลงมาทันไอ้เด็กว่าหัน
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิพาไปแม่นบ่ค่ะ
ไปไม่ต้องไป
พร้อมไป
พร้อมแล้วครับ
ไปเสียนะพี่น้อง
ไป
ไปกันเลย พี่น้องไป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 พี่น้องไปแล้วเด้
จวด
ค่ะ ฟันธงค่ะ
มั่นใจ
ค่ะมั่นใจค่ะ
ใจเกินร้อย
ค่ะ
อีหยังก็เมาไม่วังหนา 1 ตุลา68เนี่ยตัวไหนก็มักที่สุด
สี่ห้ากับห้าเก้าสี่ห้าสี่ห้า <laughs> สี่ห้ากับห้าเก้านะคะห้าเก้า
สามตัวได้มักตัวไหน
อ่าสี่สี่ห้ากับ อ่าสี่ห้าเก้า
อ่ะทางนั้นเอานั่น
เอาฝนมาแล้วค่ะ
หน่อยหนึงเออมา
ฝนมาแล้ว
อีหยังซ้ำนี่ละวะน่ะนะ
อืมเอาฝนมาแล้ว
บางเนี่ย
มาส่งจะไว้
ฝนแล้วค่ะ
เออมาส่ง
ซำนี้ละ
นี่ละ
อ่าเอาเอา
เอาหนึ่งสองแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
มาให้มาให้เจ้าไว้สำนีล
หนึ่ง
ว่าไง
ะ อ่า
เออ
จะไว้ซ้ำนี่
เด้อ
เอาสวัสดีครับน้อง
อ่าสวัสดี
สวัสดี
แนน
ค่ะ
ครับสวัสดีน้องแนนนะครับ
สวัสดีครับ น้องแนนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ FC เหมือนเดิมค่ะคน
ไม่ได้มาถึงหาแปดแล้วเตี้ย
คนที่บ่ได้ติดตามน้องแนนก็เสียใจเด้อค่ะเพราะว่า
บ่ได้มางวด
เพราะว่าบ่ได้งวดที่แล้วบ่ได้ติดตามน้องแนนเพราะว่าน้องแนนเฮ็ดเขาเลขวันอังคารมันหาแปดหาเก้า
บ่หัน อืม
เมื่อวันนี้อ่าเลขวันพุธก็คำนวณไว้แล้วค่ะ
ทางคุณนะ อืมน้ำ
เลขวันพุธก็สิมีตัวใดแน่ก็กดรอไว้ก่อนเด้อค่ะ กดรอแป๊บหนึ่ง
คำนวณ
ลงไห้ลงไห้เอ่อคำนวณสดๆตอนนี้แหละค่ะ
คำนวณสด
รัฐบาลไทยสำหรับงวดนี้
เป็นแนวทางซื้อเด้อจ้ามากก็ซื้อบ่มักก็แล้วไปผ่านไปเลย
คำนวณแล้วฝันดีบ่งวดมีฝันบ่
อ่าฝันบ่ก็ยังบ่ฝันได้ถามว่าช่วงเนี้ยมันเป็นเลขคำนวณเลย
อืม
ตอนนั้นน่ะเลขที่มันเข้าที่นั้นถือสามตัวตรงน่ะ มันเป็นเลขฝัน
อ่า
อ่าเท่านี้สองสามงวดติดมาเนี่ยมันเขาเลขสูตรเบิดเลย เขาสามตัวตรง
อ่า
สองงวดติดแต่หังตรงนี้บ่ได้ลงให้
ครับ
อ่าบ่ได้มาก็บ่ได้ลงให้
อืม
จักงวดกับน้องแนนถือติดต่อกัน
เขา ตอนเนี้ยที่ของงวดไม่หลังจากหาไอ้แปดหาสองตรงนั้นถือม้าน่ะ
ครับ
แล้วมันเลขคำนวณมาเขาต่ออีกสองสองงวดติดเลยทั้งหมดเป็นสามงวดติด
ครับ
นี่เลขที่คำนวณไว้
อันนี้ทำไว้แล้วเนาะ
อ่าทำไปแล้วเนี่ยสดๆเลยค่ะเดี๋ยวสิขยายเขียนตัวใหญ่ให้ไหมค่ะ
อ่ะ FC เตรียมปากกา
อ่ะเดี๋ยว
ว่า
เนาะ
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์
มีตัวใดแน่
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์เขา
อ่ะแจ้งเลยครับ
อันนี้สดๆเลยนะคะคำนวณตรงนั้นคำนวณไว้รอแล้ว
แจ้งเลย
อ่าใน FC เพิ่นจดไปพร้อมๆกันครับน้องแนน
ตอนนี้ เมจดไปพร้อมกันเลยค่ะเตรียมกระดาษกับปากกาไว้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องแนนบอกให้น้องแนนบอกแล้วก็เขาเขียนไป
อ้าว
เลขประจำ
FC เขียนไปพร้อมๆกัน
ของงวดนี้ก็เป็นเลขออกตรงกับวันพุธ
อ่ะ
ไล่ตามวันเลขประจำวันพุธเพองวดที่แล้วน้องแนนไล่ว่าเออเลขออกวันอังคารมันเลขสิมีหาแปดกับหาเก้ามันก็เขาล็อกอีหลี
ฟังไปนำเด้อพี่น้อง
สูตรไล่ตามวันเลย
อืมสูตรเลขจำวันประจำวัน
ออกวันไหนไล่วันนั้น
กับเลขสูตรเขาวันนี้กะคำนวณให้ไว้แล้วนะคะปก
สามตัว
สามตัวมีหกหกสองสี่สี่ห้าอันนี้ตัวเด่นสองตัวก่อน แล้วตัวกันจะมีอีกสองหาง มีแปดสี่ห้ากับแปดห้าเก้า
สองชุดเป็นชุดเด่นบ่ครับ
อ่า ค่ะ
หกหกสองกับสี่สี่ห้า
สี่สี่ห้ามันตัวตัวมันจะเป็นเบิ้ลหนา
ครับ ครับ
ตัวชุดเบิ้ลหนาสิมีอยู่สองหาง
หกหกสอง
ค่ะหกหกสองสี่สี่ห้า
ครับ
ทั้งหมดมีสี่ชุด
ครับ
สามตัว
ค่ะทั้งหมดมีสี่ชุดสามตัว
อ่ะสำหรับตัวกันนะมีตัวอย่างเนี่ยครับ
ตัวกันมีแปดสี่ห้ากับแปดห้าเก้า
อันนี้ชุดสามตัวนะครับ
ค่ะ
ชุดสามตัวหกหกสองสี่สี่ห้าแปดสี่ห้าแปดห้าเก้านะครับค่ะนะครับ ชุดสามตัวของน้องแนนนะครับ มีสี่ชุดด้วยกันนะครับ
บนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะบนข้างบนอย่างเดียวก็จะมีอ่าเลขสองตัวแล้วค่ะ ตอนนี้ เตรียมจดไว้เลย
เลขสองตัวเตรียมจดไว้เลย
ค่ะ หกสองสี่ห้าห้าเก้า
มีสามชุดวะน้องแน่
ค่ะสามหาง
สามชุดสามหาง
จ้ะ
หกหกสองตัวกับเลข
หกเก้า
ตรงกับเลขนี้ด้วยนะ
ห้าเก้า
เลขมันมีเลขนี้ล็อก
ว่า
สี่ห้า
หกสองสี่ห้ากับห้าเก้า
อ๋อ หกสอง
สี่ห้าห้า
สี่ห้าแล้วก็ห้าเก้าสามชุด
แต่ว่าเลขเลขนี้ล็อก
จ้ะ
ตัวนี้ปล่อย
มานี่อ่า ตัวล่างสองตัวล่างจะมีแค่สองหาง
สอง
มันจะปล่อยไปแล้วก็เศร้านี่
ล่างสองหาง
อ่าสองหางมีเก้าสอง
เก้าสอง
กับหกสอง
กับหกสอง
หก
อ๋อ
กับเก้ามันตัวเดียวกัน
จ้ะ
จ้ะแกนเน้นกัน
เน้นกันไว้
กัน จ้ะ
ไม่เกี่ยวเลย
เก้าสองหกสอง
จ้ะ
นะอ่ะนะครับเก้าสองหกสองล่างอย่างเดียว
ตัวกัน
ค่ะ
จริงๆอ่ะมันไม่ให้เกาสองเม็ดเดียวบอกครับ
ค่ะที่จริงมันเป็นเก้าสองเม็ดเดียวแต่ว่าน้องแนนยามันกลับ
นั่นมันกลับ
กลับหัวกลับหาง
อืมยามเพิ่นปีนเนาะครับเนาะ
จ้ามันปีนหกหกกับเก้าเก้ามันตัวเดียวกันค่ะ
นั่นมันปีน เลยกันไว้
จ้ะ
เต็มสูตรนะน้องแน่นี่เนาะ
ค่ะเต็มสูตรอันนี้เลขเต็มสูตรที่น้องแนนคำนวณเฉพาะ
ครับ
อันนี้เต็มสูตรของน้อง
สาม
แมน
แนนเลย
สามตัว
เฉพาะส่วนตัวเลยนะคะ
สามตัวน้องเนี้ยวงกลมตัวไหนนะครับสามสามตัววงกลมไปที่
อ่าตัวตัว ตัวสูตรอ่ะจะมี
หกหกสอง
จะมีเบิ้ลหน้าเลขเบิ้
อ่า
หกหกสองกับสี่สี่ห้า
ลหน้าจะมีหกหกสองที่ตัวอันตรายหกหกสองกับสี่สี่ห้า
คือตัววงกลม
จ้ะ
โอเค
หก
ความมันเป็นเลขหามหมดที่แล้วน้องแน
ตัวเน้น
จ้ะ
นเป็นอย่างคือคิดใดว่า มันจะต้องมาเป็นเบิ้ลหน้า
จ้ะ
ตอนนั้นมันเคย
สองตัววงกลมเก้าสองกับหกสอง
อ่าคำนวณแล้วจากเลขหาม มันสิเป็นเบิ้ล
อ่า
เก้าสองหกสอง
นั่นแค่มันก็เป็นม้าม้าม้าเลขเบิ้ลหนาค่ะ
กัน
จ้ะก็มีหกหกสอง
ค่ะ
แล้วก็สี่สี่ห้า
จ้ะ
แล้วก็ตัวกันก็แปดห้าสี่แล้วก็แปดห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นฉบับ
เนาะตัดสองตัวน้องแนนก็จะตัดอยู่ที่หกสองสี่ห้าแล้วก็ห้าเก้า
ค่ะ แค่นั้นเอง
เนาะแค่นั้นอันนี้คือข้างบน
จ้ะ
อันนั้นมันแนมไม่เห็น
อันนี้เลขข้างบน
แล้วข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นอ่า
ข้างล่างมี เก้าสองกับหกสอง
เก้าสอง เก้าสองกับหกสอง
ที่จริงน้องน้องแนนเฮ็ดได้แค่เก้าสองแค่นั้นเองแต่ว่ายามันกลับหัว
เก้าสอง
อืม
อืม
อ่ะเอาของ
ถ้าเม็ดเดียวก็
อืมจ้ะ
จริงเนาะวันนี้เอาเอาเอาตัวขยาย
คือเก้าสองเนาะ
ฉบับไทย
มันถูกต้องแล้ว
อ่าตัวขยายไถ่ายเอกสารตัวฉบับ
เอกสาร ให้ตรวจสอบก่อนนะครับ
เอ่อ
น้องแนนมันจะตรงกันบอกกับน้องแนน
ค่ะ โอเคเออ โอเคค่ะ
ครับ
อ่ะชุด
โอเคตรงค่ะตรง
ตรวจสอบนะให้น้องแนนตรวจสอบ
โอ
ตรวจสอบ
อ่าให้
เคค่ะสวย
กันบ้าน
ครูเนนให้ครูเนน
สวยมาก
ให้คุณแอนตรวจสอบกันบ้าน
อ่าให้ครูเนนตรวจสอบก่อนว่า
อ่าโอเค อันนี้ถ่ายให้ FC ถ้าผู้ใดบ่ได้ติดตามเนาะค่ะเนาะทักมาทางไลน์กับส่งไปให้กันเบิ่งคือเก่าค่ะ
โอเค
อ่ะ
ทางเฟซน้องแนนก็มีค่ะ
อืมอ่ะน้องแนนเนี่ย
เฟซน้องแนนเฟซอะไรนะ
ชื่อดนภาบุญประเสริฐค่ะ
สื่อมวลมวล
อ่ะ
ดนนะครับ
อ้าวโซ่ได้แล้วนะ
โชว์เลย
ค่ะ
ครับ
จ้ายกโชว์จ้า
อาโชว์เลยนะคะ
ยกโชว์
อ่ะ
เลขสวยๆจ้ะ
จ้า
โอเค
หมุนไปทีละทางกันได้ครับน้องแนน
อืมจ้ะ อันนี้นะคะ
ครับ
จ้าอ่านะใครแคปแคปได้แคปนะแคปได้แคปแคปไม่ได้ก็รอจุด
อ่าช้าๆนิ่ง ๆครับ ครับ
อันนี้เด่นสุดเนาะ
เลื่อนดูอีกรอบหนึ่ง
เด่นสุดสำหรับ
อ่ะนะครับ น้องแนนนะครับ
น้องแนนสามตัวบน
น้องแนน หนึ่งตุลาสองห้าหกแปด
และน้องแนนจะบอกว่าเลขวันพุธเลขประจำวันพุธส่วนมากมันจะเด่นสี่ห้า
อืม
เด่นเลขสี่ห้า
ครับ
ค่ะสี่ห้ากับห้าเก้า
อืม
เป็นตัวเลข
สี่ห้ากับห้า
มือมือ
ของน้อง
เก้า
บังเลขน้องแนนออกออก
แนนนะคะ FC
ค่ะ
จังหน่อย
อืม
โอเค
จ้า
ต่ำลงอีกนิดนึง
เราโอเค
โอเค
อันนี้เป็นสูตรคิดคำนวณเนาะค่ะน้องแนน
ค่ะเป็นสูตรคำนวณเหมือนเดิม
งวดที่แล้วเข้าห้าแปดเนาะ
ค่ะ เข้าห้าแปดกับห้าเก้างวดที่แล้วเข้าข้างล่าง
งวดที่แล้วเข้า
ทำเข้าข้างล่างห้าแปดกับห้าเก้า
อ๋อห้าแปดกับห้าเก้าทำได้ห้าแปดกับห้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ สรุป
อ่ะ
อ่ะใกล้จะถึง
สรุปเลย
เอาสรุปเลย
แล้วนะครับ
บนมีตัวไหนบ้าง
สรุป
ค่ะ บนจะมีสามตัว มีหกหกสอง สี่สี่ห้า แปดสี่ห้า แปดห้าเก้า แล้วก็ตัดสองตัวบนมีหกสอง สี่ห้ากับห้าเก้า ข้างล่างจะมีเก้าสองกับหกสองค่ะ
ครับผม โอเค
เดี๋ยวหันมาฟังอีกนะครับน้องแนน
อืมอันนี้ค่ะ
อ่ะ
เอากล้องกล้องไหลหันให้ได้สุกกล้องเอา
มาถึงแล้วนะครับ สรุปตัวเลขแนวทางของน้องแน่นนะครับ ที่วงกลมสีแดงนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ วงกลมสีแดงไว้นะครับ น้องแน่นเป็นวงกลมให้ด้วยครับเดินสำหรับแนวทางสามตัวนะครับหกหกสองกับสี่สี่ห้านะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับแปดสี่ห้ากับแปดห้าเก้านะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับสองตัวบนเด้อครับเด้อเพิ่นตัดมาให้หกสองกับสี่ห้านะครับ ที่วงกลมสีแดงเป็นชุดเน้นนะครับห้าเก้าเป็นตัวกันนะครับ ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวนะครับเก้าสองสองเก้านะครับเพิ่นบอกว่ากันเพื่อมันปีนนะ
เก้า
หก
ครับ
สอง
สอง
หกสอง
อ่ะเป็นแนวทางในรัฐบาลไทยด้วยครับเด้อในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หกสองเก้าสอง
ถ้าถ้าใครมากกับตำเลขเล้าก็ได้ค่ะ
แม่นจะบอกครับน้องแน่น เกิด
ตำเลขเล้าเก้าสองหกสอง
อ๋อ
ครับ
มันสิออกดู
ผู้ใดไปซื้อวันที่สองในพิษเลยแม่นบอกครับ
เก้าสองหกสองแม่นค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สาย
ไปซื้อวันที่สองตุลาพิษเลยแม่นบอก
สายออกกำลังกายมีบ่น้องแนน
ค่ะ
สายออกกำลังกาย
อืมบอกค่ะ
สายแลนไหมมีบ่
สายแล่นนะสายแล่นเอาสิค่ะอ่าข้างบน
เอาฝนสิตกแล้ว
ให้วิ่งให้วิ่งหาเก้าค่ะ
บนวิ่งห้า
อ่า บนวิ่งห้าข้างล่างวิ่งสองค่ะ
ล่างวิ่งสองอ่าบ่ได้เขียนให้เนาะ
อ่า
อ่ะฟังเอา
โอเคค่ะ
ครับผม
บนวิ่งห้าล่างวิ่ง
ขอบคุณ
อ่ะโอ
สอง
อ่ะฝนมาแล้วมาให้เจ้าไว้สำนีละ
เค
ลากยาวๆเลยเด้อ
เบาไป
อ่ะลากมาไว้แล้วฝนมาแล้ว
ตัวไหนล่ะตัวไหน
เบาไปเอาดัง
ตัวไหน
มาส่งเจ้าไว้สำนีละสี่หากับหาเก้าเด้อค่ะสองตัวบน หาเก้ากลับไปเบิ่งใน YouTube นะคะ ของไอพองๆ กับบาวทิดแกนเด้อค่ะ หลาย ๆ ช่องกะ ที่ติดตามกันกะเบิ่งจำ
ๆจำช่องมาได้
ตอนนี้จำก็ได้
น้อยใจ เด้อล่
อ้าว
พี่ไอ
ะ
ฮะ
ว่าใดต้องเฮ็ดเสื้อแล้วไว้
ไม่ได้เสียแล้วเนี่ยไม่ได้เสียแล้ว FC ก็จะได้รู้ว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ